มันเลี้ยวเข้าไม่ได้เลยแหละ
หาวัดได้ แล้วก็สิแยก ใส่คอเบิ่งแล้วว่า
คันจังสีแตงลงจังสีงามกว่านี่คันสิแตง
ครับ
คันลงงานนี่แต่ว่าตั้งงานใส่เวที
นี่งานนี่
ทีนี้ตั้ง
การลงหันในบ่เดี๋ยวผมให้เปิดทางให้
ตั้งไปใส่ตั้งไป
ตั้งหันมาพี่ได้บ่ พอผมวัดผมก็กว้างได้40แม่นบ่
40แต่ว่า40มันก็มีเพื่ออยู่ในบน10ปีนี่
ได้บ่แต่ว่ามันที่มันเหลืออยู่
เออ
ว่าจะ
หันมาพี่มันบ่ครับ
ครับหันมาพี่
เอาแต่งานนี่บ่ได้หน่อยแต่งานรอผ่าบ่ได้ที่
แต่ว่ามันสามารถเสียงเห็นบ่แต่ว่าผมบ่ให้มันตกนะผมเสียงจังซี่ได้บ่
ผมบ่ได้ห่วงว่าตกบ่ตก
เอ้า
ว่าแต่มันว่าแต่คนได้หลาย บ่เป็นหยัง
แต่ว่ารถต้องไปกลับหัวลงพี่ครับเพราะมันเป็นของทางของเก่ามัน ทางของเก่าครับ
เอาขึ้นอีกได้บ่รถผู้หนึ่งข้างกับไตผมต่ำมันลงบ่ได้เลยเด้
เอาได้ครับได้เดี๋ยวผม
มันลงมาหนาลงมากันจังรถ
ครับ
แมน
สีก็เรียบร้อยแล้ว
ครวบเลยแล้วลงบ่ได้เลยแล้วรถพวกนั้น
เดี๋ยวผมเติมให้แต่ว่าสั้นก็
มีมุมอื่นอีกบ่มีบ่
เยี่ยมหันกับเก่า
นี่ผมต้นมากตัวนี้ไปบ่
งาน ขอให้มันได้ครับ ของที่ว่าสารหมอลำ
เขาสมมติตั้งให้เนี่ยกันอยู่พี่แล้ว
เดี๋ยวบ่ได้ดิ
ที่ผมวัด มาอยู่ประมาณหนามัน
หลายนี่
ครับหนามันประมาณ
ว่าอยู่พออยู่ครับ
เอาข้างๆได้
ข้างๆเขา
การต้มใส่ขวาได้เลยครับ
แต่พอวิธีมันอยู่แต่ว่ามันก็ต้องมีเพื่อคนอยู่อะ
เพื่อรถเพื่อคนน้ำเนาะ
แต่ว่ารถผมไม่จอดซ้ายขวาด้วยครับเด้อ เดี๋ยวผมเปิดทางว่ารถ เราของจอดซ้ายขวา
มันว่า
เพิ่นบ่ให้ครับ รถคนละเจ้า ได้แค่นี้ครับแค่นี้ครับ อันนี้รถสิบล้อรถหยังก็ ให้จอดทั้งซ้ายทั้งขวาเลยครับเดี๋ยว ตรงนี้
จังซั่นสิลงได้บ่นั่น
ตรงนั้นลงได้ครับ แล่นลงมาดีก็ได้
ลงนี่ลงมานี่สิบ่ง่ายกูบ่
เนาะง่ายกว่านี้เด้ออันตรายครับ
แมน
ครับ
ไถให้นี่ออก
ได้ครับได้ครับ
เนี่ยไถออกนิดเดียว
อันนี้เปิดให้แล้ว
แต่ว่าอยู่หันเลี้ยวไปง่ายบ่
โอ้เนี่ยพยุทธลงหันง่ายกว่า
แล่น ลงมานี่เลยก็ได้
ว่าคันลงนั่นได้
แมน
ครับ
บ่นั่นน่ะ
ลงมาผีแล้วพยุทธง่ายกว่า
รถบ้านเข้าไปไสบ่เนี่ย
รถบัส
รถบัสจอดทึ่งตัดยางเลยครับ
แหมถนนสิบ่
จอดฟังนี่
ถนนสิบ่ปิดถนนเบิดติ
แคบบ่
เอาเลนหนึ่งได้อยู่
มันสี่ขั้นพุ่นเด้ มันสิบ่
ผม
อันตรายเด้
เราลงในว่าขนาดครับรถบัสลง
ว่าบ่ได้
นั่นแหล้วครับผมก็ว่ามันลงยากนะรถบัส
มองนั้นมองไม่ยังไรเฮียหลังนั้นได้บ่ซั่นน่ะ
บ่ได้
บ่ได้ขอ
แต่ข่อยเข้ากับอะไรหนี
เพิ่นบ่ให้แต่แรกผมจะเอาหมอลำลงปูนมาได้
เออ
แต่ว่าเจ้าของที่นั่นเพิ่นบ่ให้ เพิ่นว่าจอดรถผมก็เลย
ทำปากติ
ครับ
จอดถนนมันบ่ได้มันแคบ
แม่น
ก็ทำบ่ได้บ่มันก็ได้
ได้แต่
แต่ว่าแตะกอนใจกันลอยก็มาจอดแถวนี้แหละครับ
แต่ว่า
บางปีวิวตกอ่ะ
ตอนนั้นได้
เพราะว่าผมเมืองรถบัสมันลงบ่ได้มันหนักนะผมก็
เทิงมันหนักมันต่ำพร้อม
มันจอดเล่นนึงเลยว่าครับ
ก็สิได้อยู่หากลวยมาตั้งเอา
ได้แต่ว่า
หาไว้ตั้งเอานะครับ
ถนน
ได้จอดฟังผีเลย
เนี่ยคือจะได้หน่อยแท้
เนาะ
คันตั้งหน้าเวทีไปได้หน่อยนึงดิ
เวทีฮอดครึ่งพู้นเด้
เสียงนิดเดียวก็ได้เสียงน้อยนึงได้บ่
เถียงก็บ่ได้ พื้นที่มันเวท คันหันไปจังซี่มันตั้งเวทีได้แต่ว่าคันเถียงปั๊บเนี่ยมันสิกินอยู่พุ่นเด้อบัดนี้
ผมจะเอาสังกะสีทึ่งสังกะแทบไป แทบไปแล้ว
หัน
มาตั้งที่ศาลจังซี่เลย
เออคือบ่หันเข้าพี่เลย
ได้บ่ ได้บ่ได้บ่
ก็เอาซ้ำได้ก็ได้ครับเอานี่ละเอาซ้ำนี่ได้นี่ละ
เอาแบบกระทัดรัดเอา
ถ้าเอานี่แหละเดี๋ยวผมเอาเพราะว่าผมเตรียมไว้ขยายสังกะสีอยู่หรอก
บัตรจักบาทครับมื้อแลง
บัตร120ครับ
แต่ขายบัตรแข็งแล้วบ่
บัตรแข็ง ผมขายแบบออนไลน์เอาครับแบบ
อืม
โอนสลิปเอาครับขายเป็นรอบนึงรอบนึงล่ะ
อ๋ออ๋อ อ๋อเอา
ปิดหมู่บ้านนี่
โอ้ได้หลายแล้วบ่
มื้อนี้ขาย ก็เกือบหลักพันอยู่ครับ
โอ้พัดไปน่ะ
ครับ
โอ้
ออนไลน์นะครับ
ให้ฮอดแค่คัดแท้นี่แม่นบ่ครับนี่
แม่นครับแม่นครับ
แม่งานเข้าแล้วพอยุทธเจ้า
มันขึ้นยากรถสิลงมาแต่ลงมาแล้วมันต้องออกไหมบัดนี้ลงมาเอาของลงต้องออก
แม่น เอาของลงแล้วรถต้องออกเด้อบัดนี้
เออต้องออกนี่บัดนี้
เดี๋ยวต้องเดี๋ยวผมให้เพิ่นมาดันใส่ ลงก่อนก็ได้
รถหกล้อจอดไสบัดนี้
ผมเอาจอดนี่ครับซ้ายขวาได้หมดเลยครับ
อ๋อสองไฮนี่ได้แม่นบ่อ๋อ
ครับได้ครับ พอผมขอลงไป
สองไฮได้แต่ว่า
ทางสั่นเอานี่ได้บ่ตัวนี้ต่ำกันแท้นี่ได้บ่
ครับ
คือรถออกไปแล้วบ่ต้องขึ้นไป
อ๋อพุ่นเลยอ๋อได้ครับ
ต่ำออกงานนี่เลย
เออตามออกนี่ง่ายง่าย
ได้ครับได้
แม่นหรือลงมาจากนี่ก็ต่ำก็ของลงนี่ลงเขา
เพราะว่าต้องดันด้วยเนาะ
แม่น
เพราะว่าดันออกง่ายกว่า
แม่นแม่น ลงนี่
คันจังซั่นเอาดันตัวนี้แล้วก็แต่งทางตัวนั้นขึ้นลงเอา
ครับครับโอเคครับ
เดี๋ยว
มันจังสิได้
มันจะง่ายกว่า
เออลงมาหันก็คันหนึงก็เฉียดออกนี่เลย
ครับครับโอเค
เดี๋ยว
พอดีออกมากก็รถก็จอดซ้ายขวานี่เลยครับแต่ว่าจอดที่นี่ด้วยครับเพราะว่า
ครับ อันนี้เต้นนักแสดงผมไปบ่ได้เล่นบ่
เป็นตั้งแต่ให้
เอองานนี้ไหม
ไปผู้ใดครับผมให้นั่งให้อยู่นี่ซะ
ให้แค่นี้
ให้อยู่นี่ซะแล้วออกซ้ายขวาเอา
เป็นจัก3 4 40เต็น
ครับออกซ้ายขวาเอาผมขอผมก็เข้าใจอยู่ด้วยว่ามันมีเต็นหลาย
ครับ
ข่าวข้าแท้เอาฟอ
แต่นี่ ครับได้เอา
ข่าวข้าแท้เอา
ให้จอดอยู่เครื่องนึงโซนนี้นะครับเด้อ
ฟังผมก็สิมีแล้วคันบ่นั่นก็มาหลายบ่ได้เพราะว่าพื้นที่มันสิบ่ยั้ง
อันนี้ก็ ครับแม่นครับ
เอา
เพราะว่าคันที่จริงผมอยากขอเขาอยู่นี่
เนาะแม่นได้ให้นี่พอดีเด้อ
ยังว่าผมก็พอดีเลย
ตั้งเวทีอยู่นี่
แต่คน บอกยากแน่นะครับ
<laughs> โอ้
อันนี้เจ้าเดียวนะครับผมขอเรา
บ่อ๋อ
เลยแต่ว่า
โอ้นี่นะอันนี้นะเจ้าเดียว
เจ้าเดียวครับ ย่าหอดพูดหมดละของเพื่อนน่ะ แต่ว่าหมอลำผมขอได้ครับนี่
คือว่าแหละเนาะคนเฮาผู้ยากผู้บ่ยาก
นะครับ
ผู้ง่ายก็ง่ายเด้ ผู้เว้ายากก็โอ้ยเว้าจนปากเปียก
แต่ก่อนใจกันร้อยลิตรฟังพูนเฮือนผมทั้งคน
คนหลายบ่ครับใจอร่อย
หลายครับมากเต็มตั้งแต่ตีมากประมาณ5 ทุ่มฝนตกมานี่
อ๋อ
พอตีสี่ ไว้กับสูใส่ผมอยู่กับแอน
สุดยอดเลย
โอ้ยตายตายมาเห็นกันแบบนี้หน่อยเนาะ
30 เมตร
ครับ เอาตำหนิก้อนก็ได้ครับเพราะว่าผม ครับเดี๋ยวเอาตำหนิออกไป
นี่เลยไม่ได้เลยเวทีเขาหอดนี่เด้
แม่น
แอนผมกับบ้านฮอนนี่เลย
เออ
เพราะว่าผมวัดมา
เออ
เวทีเขาหอดนี่
ก็หน้าเวทีกันเอ้า
ที่เหลืออยู่นี่
เอาทำนี่นะครับเดี๋ยวเพราะว่าสังกะสีผมขึ้นทางทึ่งน้ำ
ก็ได้ซ้ำนั่นล่ะ
แต่จังสันมาดัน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 มุมนั้นขึ้นผมนั่นมันเอียงหลายโพด จังหน่อยก็อัดกันแค่ตัวนั้นก็ได้ให้มันลงมา
แม่น
ให้มันออก
แมนครับจังหวะมันเอียงมันลงมาอันตรายโพด
เดี๋ยวผมนะไปเอารถ
เออ แล้วก็เอารถมาตาม รถลงของเราเอารถออก
ครับครับครับ รถบัสกับจอดเครื่องหลัง อันนี้เพิ่นเฮ็ดหม่องจอดรถเพิ่นนำนะครับก็คือให้รถหมอลำนี่จอดติดติดกระแทกนะครับกับฝั่งนี้สองข้าง เพิ่นก็นั่นน่ะเพื่อเฮ็ดหม่องจอดรถเพิ่น
จันบาส ลงมาพี่ รถตู้ลงได้บ่น่ะพ่อยุทธ
ลงได้ครับบ่จมครับผมเอารถกระบะมาเรื่อยอยู่
บ่อันมันต่ำแหมต้องดันดินขึ้นเข้าไปอีก
บ่พูดบ่
เออ
ผมรถตู้
ตัวพุ่นต้องดันอีกนั่นน่ะ
รถตู้เราลงได้นะ
ดันคันแท้ทางนี้ออกอีกบัดนี้ เออมันสั้นโพด
ตัวนั้นน่ะจะลงได้ครับรถตัวนี้บ่ได้ลง ฮะ รถลงทุนครับแต่ว่าเปิดทางรถ
ตัวนี้ไถได้บ่
เดี๋ยวเพิ่นไปถามของ
ไถซ้ำได้คือเอา รถลงนี่ถอยลงนี่ ง่ายกว่าตัวนั้น พอตัวนั้นมันเดินสูงตัวนั้นมาบ่ได้
ครับ
บ่
ได้เนาะอันนี้เจ้าของที่แท้เพิ่นละ
คันไถ เอ้
เดี๋ยว เจ้าของรถเพิ่นล่ะเพิ่นไปยังมาอยู่กันอยู่ไหน
รถอีหยังแม่
อายุรถใหญ่
รถเก๋อันไหนรถไถรถไถนา
รถเกียร์
เขามาถิ่มไว้นี่ก็ได้ผมขับได้บัดอยู่นี่คันบ่นั่นคันบ่มีผู้ขับให้
<laughs>
อ่า
เออขับมาเดี๋ยว
ให้พ่อยุทธแล้วครับเองก็ได้
ผมไถให้ก็ได้ว่าแต่อนุญาตว่ารถไถกับอัน
ปั๊บปั๊บปั๊บไป ลูกเป็นพ่อครับคนในหาร
ขับมาถิ่มไว้นี่ว่าแต่น่ะ
ครับ
เออ
ขับไปยังสี่ห้างนี่
<laughs> เพิ่นสิว่าเอ้าครับคือห่างบ่
ขับมา8 คันละตัวนี้
เพิ่นห่วงรถเพิ่นนำให้เพิ่นมาเอง
ไปมา
เอา
เฮ็ดดอก
เขียนลง
เนี่ยเดี๋ยวก่อนจัง
พบกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับเอา
งานไปจังหน่อยนึง
เอาดินมัน ต้องเอาดินตัวนี้ขึ้นมาขุดเป็นได้บ่
เอาออกเด้อ
ตั้งที่นี่จัง
ตั้งร้านตรงไหนเนี่ย
นี่หันมาพี่
ร้านอยู่